กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ ก็อยู่ผมอีกแล้วโนหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้ฮะว่าจะมาเก็บเศษสักนิดสักหน่อยละกันนะ แต่ว่าก่อนจะไปเก็บเศษอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย นิดเดียวไม่ต้องกดกระดิ่งนะไม่ต้องกดแจ้งเตือนแต่กด Subscribe ให้พอ แล้วก็เม้นว่า หัวดอก <laughs> หยอกไม่ต้องเม้นไม่ต้องเม้นจริงมา ลุยกันดีกว่า เล่นเป็น Expert แล้วกันวันนี้ เปิดศักราชเลย ผมจะเปิดที่พื้น5ก่อนนะเรียกว่าไปกันเรื่อยๆก่อน คือไม่อยากจะแบบใส่สุดแบบบน10อะไรพวกนี้เพราะว่า กลัวมันไม่มา เราก็อาจจะมาเก็บเศษดูดิขนาดแค่ไอ้นี่5ก็แบบตึงๆแล้วอ่ะ ให้ผม10นะผมบอกเลยว่าผมอาจจะนั่งร้อง แหนโอ้มันตึงๆนะมันดูตึงๆนะ มันดูตึงๆโอเคมาสวยฮะ มังกร คืนมาก่อน ไม่ได้เยอะแต่คืนมาก่อน แหม เหมือนกระพุน เหมือนกระพุนเหมือนกระพุนเหมือนกระพุนเลยว่ะ มา10เลยก็ได้อะผมขึ้น10ให้เลย โอ้แต่ว่า อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะ จะพยายามแล้วกัน ดูดิ ซอง เกลือไงล่ะ <laughs> แนทแนทแนท ผมบอกแล้วว่ามันตึง บอกแล้วใช่ไหมไม่ฟัง นี่ล่ะตึงน้อยเวน ขึ้น3ขึ้น4เราจะขึ้น4อยู่เนี้ยเอาไม่ขึ้น3แดด สวยเพื่อน มา เต็ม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  We are the champion the day by We are the champion โอ้โหเอาดิ เก็บชิว เก็บชิว เก็บชิวชิว เก็บชิวนี่ฮะเก็บชิว อ๋อ ไป เลิกก็สำหรับนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.